สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปรีวิวแอปพลิเคชันแอปหนึ่งครับที่มีชื่อว่า UgPhone ที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากและชีวิตจะง่ายขึ้นมากครับกับการเล่นเกมในการปล่อยบอทจอ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมซึ่งอยู่ในระบบคลาวด์อยู่แล้วเนาะและหลายคนก็เคยใช้บริการไปแล้วนะครับและวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการสมัครนะครับแล้วก็ไปทำการติดตั้งตั้งค่าต่างๆตั้งยังไงนะครับให้เราสามารถเล่นเกมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ global เซิร์ฟ SEA ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างเลยทุกเกมนะครับเราจะทำยังไงให้สามารถเล่นได้แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับผมในส่วนของ UgPhone เนี่ยถ้าใครจะเล่นเซิร์ฟนอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อ VPN นะครับต้องบอกไว้ก่อนคนที่เล่น Yulgang อยู่แล้วนะครับผมคนที่เล่น Yulgang ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับถ้าเราเช่า UgPhone เนี่ยเราไม่จำเป็นนะครับต้องทำการเชื่อมต่อ VPN เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับของ UgPhone เนี่ยก็คือมีสิงคโปร์ให้เราเลือกนั่นเองนะครับเราก็สามารถเล่นได้เลยอย่างเช่นของผมนะครับเล่น Yulgang ของเซิร์ฟไต้หวันเนาะจอนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับเราไม่จำเป็นต้องไปต่อ VPN อะไรเลยนะครับเพราะว่าโหลดเกมมาแล้วก็สามารถเข้าเล่นได้เลยและใครนะครับที่อยากจะลองในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันของทาง Yulgang นะครับก็สามารถนะดาวน์โหลด UgPhone ได้นะครับเรามาดูกันครับว่าจากที่ผมเล่นนะครับ3จอเนี่ยไปทำการตั้งค่ายังไงนะครับผมและก็เล่นยังไงและชีวิตเราเนี่ยสบายขึ้นมากขนาดไหนอย่างน้อยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ของ UgPhone วันนี้จะพาเพื่อนนะครับไปรีวิวว่าวิธีการเล่นติดตั้งกันยังไงโอเคเราไปดูกันครับจากโปรแกรมนะครับที่เราทำการสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามานะครับผมเราจะเป็นแอปนี้เลยนะครับผมจะเป็นแอปนี้และตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่มีจอนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นคาโฟน1 2 3เนี่ย3จอเนี่ยเรายังไม่มีนะครับผมอันดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะมีนะครับเราเนี่ยจะต้องทำการนะครับไปสมัครแพ็กเกจก่อนนะครับผมหรือเราอยากจะเช่าฟรีไปก่อนก็ได้โดยกดแลกรับเครื่องทดสอบฟรีตรงนี้ครับตัวเนี่ยเขาจะมีชั่วโมงฟรีให้กับเราทดสอบนะครับคือ4ชั่วโมงนะครับผม4ชั่วโมงทุก ID เลยนะครับจะทดสอบได้4ชั่วโมงครับก็คือเขาให้เราเช่าฟรี1จอ4ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมโอเคนะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับมันก็คือมือถือของเรานั่นแหละนะทุกคนนะมีฮ่องกงสิงคโปร์นะครับเยอรมนีอเมริกาก็มีนะครับผมแล้วแต่เราเนาะโอเคมันก็จะมีแพ็กเกจนะครับถ้าใครอยากจะเช่านะถ้าใครเล่นแล้วแบบว่าพอใจนะครับทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นจริงๆอ่ะก็มันจะมีแพ็กนะครับผมเรียกว่า UVIP นะครับกับ GVIP แล้วก็ GVIP 12 แล้วก็ MVIP แล้วก็ SVIP นะครับซึ่งแพ็กเกจต่างๆเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็มีอยู่ 1 ก็คือเรื่องของราคา 2 ก็คือความชัดของสภาพจอนะครับแล้วก็ความจุขนาดว่าเราจะลงได้กี่เกมประมาณนี้นะครับผมแต่ละจอเนาะแต่ละ แต่ละฟังก์ชันนะครับผมเอาล่ะฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ Android 10 เห็นไหมครับ3 core 3 core ก็คือ CPU นะครับแล้วก็3 จิกก็คือ RAM นะครับ3 GB เนี่ยก็คือความจำนะครับความจำเครื่อง ถ้าเป็น GVIP นะครับก็จะยกระดับมาก็จะเป็น CPU 4 core นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ความจำเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 64 กิกก็จะลงได้หลายเกมมากขึ้น ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ GVIP 12 นะครับก็คือ 64 กิกเหมือนกัน ก็ 4 core แรมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4 จิกนะครับแต่จะเป็น Android 12 นะครับจะเป็นเวอร์ชันใหม่หน่อยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ MVIP นะครับก็จะยกระดับความจำเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็น 128 กิกะไบต์ อันนี้เนี่ยโอ้โหลงได้เยอะเลยอันสุดท้ายนะครับ SVIP เนี่ย200 กิกะไบต์8 core ครับโคตรแรงนะครับผมไม่มีกระตุกไม่มี lag หรอกนะครับผมขนาดนี้แล้ว แรมเนี่ยทั้งหมดนะครับก็ 16 กิกะไบต์ เน้นๆเลยนะครับใครที่ชอบแบบแรงๆไปเลยนะก็ประมาณนี้เอาล่ะถ้าผมให้ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็น GVIP นะครับเนี่ยที่ผมเช่าอยู่นะครับก็คือ GVIP พอสมควรเลยนะครับเล่นได้ปกติเลยนะครับผมเอาไว้ปล่อยบอท24 ชั่วโมงได้นะครับนี่นะก็สามารถเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเล่นเกมได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็สามารถเช่านะครับปล่อยบอท24 ชั่วโมงได้เหมือนกันถ้าเราดู 30 วันปกติเราจะเช่าเป็นเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับ1เดือนเนี่ยอยู่ที่ 10.99 ครับผมราคาไม่ได้แรงเลยนะครับพอดีเลยพอดีพอดีมากๆนะครับต่อจอนะต้องพูดอย่างนี้ครับผมต่อจอนะอุปกรณ์แต่ละจอนะครับเห็นไหมผมเช่านะครับ30 วัน 3 จอ3 จอครับก็จะเป็นประมาณนี้การกินแรมนะครับของเครื่องเนี่ยมันเยอะไหมไม่ได้เยอะครับเห็นไหม ไม่ได้กินแรมอะไรเลยนะครับผม UgPhone นะนี่เห็นไหมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมนี่ CPU 1% เองนะครับแล้วก็แรมเนี่ยอยู่ที่ 97 เมกกินโคตรน้อยอ่ะทุกคนการ์ดจอเนี่ยโอ้โหไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมถ้าเราดูการ์ดจอนี่ 0% เห็นไหมก็อย่างที่บอกครับผมมันสะดวกมากๆนะครับในการที่เราจะเล่นเกมพวกนี้โยกังเนี่ยเปิดมาแล้วนะครับ13 พฤศจิกาเนี่ยใครไม่มี UgPhone นะตามช้านะผมบอกไว้ก่อนนะครับตามเพื่อนช้ามากถ้าเราจะไปเปิดในคอมเนี่ยหรือเปิดในมือถือเครื่องร้อนนะครับผมหรือเปิดในคอมเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับทั้งค่าไฟค่าเน็ตนะอันนี้เนี่ยเราเช่าระบบคลาวด์สบายครับผมเล่นในมือถือเนี่ยก็อารมณ์เดียวกันเลยนะครับมือถือเนี่ยถ้าเราเข้าแอปมาก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยเราก็กดดูได้นะครับสมมุติว่าเราจะออกไปข้างนอกนะครับผมออกไปข้างนอกเนี่ยเราอยากจะเช็คตัวละครของเราว่ามันเก็บของได้ประมาณไหนเก็บอะไรได้บ้างนะครับอยากจะเช็คในปั๊มปตท.อะไรแบบนี้นะครับเราก็กดแค่มือถือขึ้นมาแล้วก็มาดูที่แค่จอนะครับแล้วก็ปิดออกมันก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มต่อไปเรื่อยๆของมันเลยนะครับก็คือมีคอมพิวเตอร์ในอากาศอ่ะคือให้กับเราเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องไป stop มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าปล่อยบอทแล้วหยุดนะครับผมมันก็จะ run ให้กับเราเองอัตโนมัตินะครับเราก็ตื่นเช้ามานะครับเราก็แค่เข้ามากดดูอยู่ที่ UgPhone ของเรานะครับก็ดูว่าตัวละครไปถึงไหนนะครับแค่มาเคลียร์ของอะไรออกทั้งหมด อย่างเช่น Ragnarok นะครับผมเห็นไหมเดี๋ยว Ragnarok เนี่ยผมก็ปล่อยอย่างนี้เลย UgPhone นะครับผมปิดออกอย่างนี้นะครับผมเห็นไหม ผมจะปิดนะ แล้วผมจะเปิดจอ The Ragnarok ขึ้นมานะครับ มันก็ทำงานปกติของมันเองนะครับมันก็ฟาร์มต่อปกติของมันเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ เราแค่ปิดจอออกนี่นะครับผมนะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะเล่น Yulgang ในวันที่ 13 นะครับหลายๆจอแล้วคุ้มค่านะครับ ไม่ต้องเปลืองการ์ดจอ ไม่ต้องเปลืองค่าเน็ตค่าไฟนะ ก็อย่าลืมครับ UgPhone เนี่ยคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับที่เล่นมานะแล้วก็สะดวกสบายชีวิตเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมบอกเลยว่าชีวิตของเราเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับเวลก็ทันชาวบ้านด้วยเหมือนกันนะครับผมนี่นะปล่อยบอทแบบไม่ต้องเสียค่าไฟอ่ะทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะเราก็สามารถกดมาเล่นได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอย่างที่บอกครับผมไม่ได้เข้าLD หรือว่า BlueStacks เลยนะผมไม่ได้เข้า BlueStacks เลยนะครับผมในการเล่นเกมเนี่ยผมเข้าใน UgPhone เลยเพราะว่ามันไม่กินสเปคนะครับไม่เปลืองการ์ดจอนะครับไม่ได้เปลืองค่าไฟอะไรทั้งนั้นเลยเราก็แค่นะครับผมเนี่ยผมก็จะไปปล่อยบอทอย่างนี้เลยนะครับผมเล่นนะปุ๊บเนี่ย ปล่อยบอทนะปกติเราก็จะปล่อยบอทใน map ลับอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะปุ๊บ เราก็ไปปล่อยอย่างนี้นะครับแล้วก็หาตี้เข้านี่หาตี้เข้านะครับผมปุ๊บ เราได้ตี้เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเลยนะครับแล้วก็กดจอออกเนี่ยแล้วก็บริหารแต่ละจอไปเลยนะครับถ้าเราเล่นหลายจอนะยังไงเราก็ต้องเล่นหลายจออยู่แล้วนะครับเราต้องมีตัวรองตัวหลักนะครับเพื่อหาเหรียญตำลึงนะครับส่งเทรดให้กับตัวหลักเพื่อให้ตัวหลักเนี่ยมันไปไวมากขึ้นนะครับหรือติดขัดในเรื่องของการสมัครนะครับแพ็กเกจต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ทักมาที่เพจได้นะครับผมเดี๋ยวจะ แคปรูปนะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับในตรงนี้นะเราสามารถไปกดเล่นฟรีได้นะครับตรงนี้นะไปแลกเพชร4ชั่วโมงนะครับฟรีได้นะเขามีบริการฟรีให้กับเราด้วยนะครับสำหรับ UgPhone ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ
ใครที่ชอบเล่นเกม ใครที่ชอบปล่อยบอทจอ อย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผม